สวัสดีครับ ผมนายชัยธวัช อุ่นกรมครับนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะครับ รหัส 655246237 นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปในหัวข้อการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ ระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ ก็เราก็จะมาเริ่มตั้งแต่ AGN นะครับ ก็คือ Acute Glomerulonephritis นะครับ key ของมันก็คือมีการติดเชื้อ Streptococcus Group A นะครับ ก็คืออาการเด่นของมันก็คือนะครับ ก็จะมี hematuria นะครับ ก็มีปัสสาวะสีโค้งนะครับหรือว่าสีล้างเนื้อนะครับ แล้วก็จะมี BP ที่สูงมากครับทำอันนี้ก็ต้องให้ absolute bed rest นะครับ ก็ต้องให้นอนพักนอนอยู่เฉยๆนะครับ ก็แล้วก็จะมีฉี่ออกน้อยครับ น้อยกว่า 400 ซีซีต่อวันนะครับ แล้วก็ค่าความถ่างจำเพาะที่ฉี่ก็จะมากกว่า 1.030 นะครับ แล้วก็ BUN แล้วก็creatinine ก็จะสูงนะครับ ฉี่น้อย ฉี่น้อยก็ K ก็จะสูงนะครับ ก็เราว่าพอเราฉี่น้อย K สูงเขาขับ K ออกได้น้อยก็จะต้องงดอาหารที่มี K สูงครับ ก็เช่นส้มกล้วยนะครับ อันนี้ต้องงดนะครับ แล้วก็จะมีบวมกดไม่บุ๋มนะครับ ถ้าเป็น AGN นะครับ Acute Glomerulonephritis จะกดไม่บุ๋ม ส่วนต่อมาครับก็จะเป็น NS นะครับ ก็จะเป็น Nephrotic Syndrome นะครับ Nephrotic Syndrome นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จาก SLE หรือว่า HIV นะครับ อาการเด่นของมันก็คือ โปรตีนนะครับ3บวก4บวกขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีhypothermia ด้วยนะครับ ก็ตัวเย็นนะครับ แล้วก็อันนี้จะบวมกดบุ๋มนะครับ pitting edema 4บวกนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีhypercholesterol ด้วยนะครับ ก็ต้องงดอาหารไขมันสูงครับ ซึ่งถ้า pitting edema บวก4เราต้องจำกัดน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ให้ยาขับปัสสาวะ Lasix ครับ ซึ่งเวลาเราให้พวกนี้เราก็ต้องเสีย K มากนะครับ เสียโพแทสเซียมมากก็ต้องอาหารที่มี K สูงครับ จากที่เลี่ยงส้มกล้วย อันนี้เราต้องให้กินส้มกล้วยนะครับ NS นะครับต้องให้ K ครับ แต่ว่า AGN ต้องลด K นะครับ การรักษาของ NS Nephrotic Syndrome ก็คือให้สเตียรอยด์ครับระวังติดเชื้อง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นยาสเตียรอยด์ครับ ก็หมดนะครับ ก็คือ AGN กับ NS ต่อมาก็จะเป็น UTI นะครับ key ของมันก็คือไข้ฉี่แสบขัดนะครับ ก็ฉี่แสบขัดนะครับ ต่อไปก็มันจะเหมือนการพยาบาลจะเหมือนกันกับpyelonephritis นะครับก็คือไข้หนาวสั่นปวดบั้นเอวนะครับ CVA positive นะครับ เวลาขอ CVA positive CVA เขาจะย่อมาจาก costovertebral angle นะครับ ก็อันนี้ UTI กับnephrotic Pyelonephritis นะครับ ก็จะเหมือนกันตรงที่ว่าดูแลให้antibiotic ครับทำความสะอาดอวัยวะเพศนะครับ เปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เปียกชื้นนะครับ แล้วก็ไม่กลั้นปัสสาวะครับ ดื่มน้ำ6ถึง8แก้วต่อวันนะครับ อันนี้เราก็ต้องให้คำแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ครับ หมดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ระบบการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาทางเดินปัสสาวะก็จะมีเท่านี้นะครับก็จะมีคือ AGN SS แล้วก็ UTI แล้วก็ Pyelonephritis นะครับ